KRUA.CO Podcast เพราะอาหารไม่ใช่เรื่องเล็ก
Quick Meal รายการที่จะพาคุณไปรู้จักอาหารในหลากหลายแง่มุม
เสิร์ฟอาหารสมองกันแบบควิก
ที่รู้แล้วจะทำให้การกินของคุณอร่อยขึ้น สนุกขึ้น
กับเรื่องที่ว่าอาหารดอกไม้ความสวยที่กินได้ บนโลกนี้มีเพียงไม่กี่อย่างที่เราล้วนนิยามตรงกันว่าเป็นสัญลักษณ์ของความสดชื่น สดใส เป็นอะไรที่ใครเห็นแล้วเป็นต้องถูกอกถูกใจ และเชื่อว่ามีน้อยคนที่จะไม่ชอบดอกไม้ นอกเสียจากจะแพ้เกสรของมัน แต่นอกจากความสวยสดใส ดอกไม้ยังมีจุดขายในแง่ของการเป็นอาหารได้ด้วย เหตุผลเบสิกนั้นก็เพราะดอกไม้หาง่าย ไม่ต่างจากพืชผักที่มนุษย์ใช้เป็นอาหารกันมานานนับล้านปีทว่าเหตุผลที่ทำให้เมนูดอกไม้ยังคงอยู่ในอาหารของแต่ละชนชาติก็ต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเพราะความเชื่อทางศาสนา หรือเพราะสรรพคุณนานาที่ดอกไม้แต่ละชนิดเก็บงำไว้หากว่ากันตามหลักฐานที่บันทึกไว้ก็พอบอกได้ว่ามนุษยชาติกินดอกไม้กันมาตั้งแต่ 140 ปีก่อนคริสตศักราชโน่นนะคะคุณผู้ฟัง โดยเฉพาะชาวกรีกโรมันและอียิปต์ที่ใช้ดอกไม้ผสมในอาหาร เหล้าและเครื่องหอมกันอย่างเป็นล่ำเป็นสัน กระทั่งในคัมภีร์ไบเบิลเองก็ระบุถึงการใช้ดอกแดนดิไลออนเป็นยาสมุนไพร และเจ้าดอกสีขาวที่ขึ้นอยู่ทั่วทางทวีปยุโรปนี้ก็กลายเป็นวัตถุดิบสำคัญที่พบเห็นได้ในหลายเมนู ไม่ว่าจะเป็นสตู สลัด หรือตกแต่งหน้าขนมหวานเพิ่มความสวยงามในสมัยวิกตอเรีย นอกจากความสวยงามและเป็นยาสำหรับชาวยุโรปและอาหรับ ซึ่งติดต่อค้าขายและรบรากับยุโรปอยู่ตลอดแล้ว ดอกไม้ยังมีคุณค่าในอีกหลายมิติ เช่น ดอกทิวลิป กุหลาบ และเบญจมาศที่มีสัญลักษณ์ถึงความสุขสงบ จึงมักปรากฏตัวในอารามและเมนูที่เกี่ยวข้องกับพิธีกรรมทางศาสนาอยู่เสมอค่ะ กลับมามองทางฝั่งเอเชีย ก็พบว่าเราเด็ดดอกไม้ใส่อาหารกันมานานแล้วเช่นกัน โดยเฉพาะดินแดนที่มีวัฒนธรรมอาหารแข็งแรงอย่างจีน ถึงกับมีบันทึกวิธีการปรุงอาหารจากดอกไม้ไว้เป็นลายลักษณ์อักษร เช่น เมนูจากดอกไม้มงคลอย่างเบญจมาศที่กลายเป็นทั้งเหล้าหมักและผสมอยู่ในเค้กข้าวที่ได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม ในสมัยจักรพรรดินีบูเช็กเทียน เพราะเชื่อกันว่าเป็นวิธีทำให้อาหารเป็นสิริมงคลและสูงค่าเหมาะสำหรับใช้บูชาหรือเป็นอาหารชาววัง ก่อนที่ต่อมาดอกเบญจมาศจะขยายความนิยมสู่ประเทศญี่ปุ่น จนกลายเป็นสัญลักษณ์ของราชวงศ์และอีกหลายประเทศในเอเชียรวมถึงประเทศไทย ยังไม่นับชาดอกไม้ที่ชาวจีนและญี่ปุ่นหลงไหล ตัวอย่างง่ายๆก็เช่น น้ำเก๊กฮวยจากดอกเก๊กฮวย ซึ่งเป็นสายพันธุ์ใกล้เคียงกันกับดอกเบญจมาศก็เป็นหนึ่งในอาหารดอกไม้ที่ดับกระหายได้เป็นอย่างดีสำหรับเมืองร้อนอย่างไทยเราก็มีตำรับดอกไม้ไว้ให้ชื่นใจกับเขาเหมือนกันค่ะยิ่งในรั้วในวังซึ่งนิยมทำสวนดอกไม้หรือที่เรียกกันว่าสวนทวายไว้คู่ตำหนักอาหารดอกไม้จึงมีมากมายพอๆกับมาลัยและเครื่องแขวนแสนสวยไม่ว่าจะเข้าแช่ในน้ำลอยดอกมะลิขนมช่อม่วงจากสีดอกอัญชันชากุหลาบมอญหรือกีบบัวหลวงในจานยำเหล่านี้ทำให้เราพอสรุปได้ว่าอาหารดอกไม้ไม่ใช่เรื่องใหม่แม้ระยะหลังมันจะกลายเป็นเทรนด์ในแวดวงอาหารประเภทเรียลฟู้ดหรืออาหารที่ไม่ผ่านการปรุงแต่งจนทำให้ดอกไม้เป็นกระแสขึ้นมาแต่ต้องยอมรับว่าอาหารดอกไม้เป็นเรื่องใหญ่ในแง่ว่ามันผสมกลมกลืนอยู่ในวิถีชีวิตและอาหารการกินของเรามาเนิ่นนานเหมือนดอกไม้กินได้ต่อไปนี้ที่เราเลือกเด็ดมาลองชิมดูและพบว่าน่าสนใจทั้งในแง่รสชาติและเรื่องราวที่ซ่อนไว้ภายใต้ความงดงามดอกไม้สีขาวในบ้านเรามีหลากหลายแต่ที่แมสหน่อยเพราะทั้งหอมและความหมายดีคงหนีไม่พ้นมะลิดอกที่คนไทยนิยมปลูกไว้ติดบ้านใช้ลอยในน้ำฝนเพิ่มความชื่นใจหรืออบร่ำในตำรับที่ต้องอาศัยความพิถีพิถันอย่างข้าวแช่และขนมไทยอีกหลายชนิดส่วนดอกสีขาวที่แมสมากอีกอย่างคือดอกแคไม่ว่าจะนำไปแกงส้มผัดน้ำมันหอยหรือยัดไส้หมูสับทอดในน้ำมันร้อนๆก็อร่อยเป็นดอกที่พบได้ตามท้องไร่ปลายนามีสรรพคุณช่วยถอนพิษในร่างกายใครตัวรุมๆเหมือนจะเป็นไข้ลองได้ซดแกงส้มดอกแครับรองหายเป็นปลิดทิ้งส่วนดอกขาวสุดท้ายอย่างลั่นทมหลายคนอาจงงว่ากินได้จริงไหมขอบอกเลยว่าได้ค่ะแถมยังอร่อยด้วยแต่ต้องตัดขั้วของลั่นทมออกแล้วนำไปแช่ในน้ำเกลือให้หมดยางซะก่อนจากนั้นนำไปชุบทอดในน้ำมันร้อนๆเท่านี้ก็ได้อาหารดอกไม้แบบง่ายๆอีกจานส่วนดอกซ่อนกลิ่นนั้นคนโบราณนิยมนำมาทำแกงกะทิหรือผัดน้ำมันมีกลิ่นหอมอบอวนยามกลืนแถมมีสารต้านมะเร็งด้วยนะคะดอกไม้สีเขียวเช่นกุยช่ายแท้จริงเป็นพืชวงเดียวกับหอมและกระเทียมที่เราเห็นตามตลาดว่าเป็นกุยช่ายเขียวกุยช่ายขาวแล้วก็ดอกกุยช่ายเนี่ยล้วนเป็นสายพันธุ์เดียวกันต่างกันที่วิธีการปลูกส่วนดอกกุยช่ายนั้นมีวิตามิน A และเส้นใยอาหารสูงมากช่วยบำรุงสายตาแล้วก็ผิวพรรณส่วนดอกสีเขียวอีกดอกก็คือผักปลังคนเหนือนิยมนำไปทำแกงใส่ปลาย่างดอกมีรสหวานเคี้ยวกรุบมีเมือกเหนียวนิดๆเป็นยาระบายอ่อนๆเขียวสุดท้ายเราขอยกให้ชมจันทร์ดอกไม้ชื่อเพราะรสติดขมเล็กๆมีสรรพคุณเป็นยาระบายอ่อนๆจะปลูกเป็นไม้ประดับก็งามจะนำมาปรุงอาหารก็อร่อยไม่แพ้ดอกไหนส่วนดอกสีเหลืองอย่างสโหน่นั้นอยู่คู่ครัวไทยมานานเป็นทั้งของหวานอย่างขนมดอกสโหน่ คือดอกสโหน่นึ่งกับแป้งและน้ำตาล คลุกผสมกับมะพร้าวขูดฝอย หรือของคาวนานาชนิดไล่มาตั้งแต่แกงส้ม แกงเลียง ไข่เจียวดอกสโหน่อร่อยและมีวิตามินเอสูงในระดับเดียวกับมะเขือเทศ ผักกาดจ้อน คนเหนือนำมาดองทำเป็นผักกาดจอ มีรสหวานกรุบ ต้มหรือผัดก็อร่อย หรือนำไปดองน้ำเกลือก็เก็บไว้กินได้นานแรมปี ส่วนเหลืองสุดท้ายอย่างเบญจมาศนั้น แท้จริงแล้วกินได้ คนจีนกับคนญี่ปุ่น นิยมนำมาปรุงอาหารกันมาร่วมพันปีแล้ว ไม่ว่าจะชาดอกเบญจมาศหรือนำมาโรยแต่งในจานซูชิ สุดท้ายนี้ดอกไม้สีหวานที่เหมาะกับเทศกาลแห่งความรัก นอกจากดอกกุหลาบแล้วเรายังอยากแนะนำดอกพวงชมพูไว้ให้เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งด้วยค่ะ เพราะนอกจากหน้าตาจุ๋มจิ๋มน่ารักแล้วเนี่ย มันยังกินได้ ผลิดอกออกตลอดทั้งปี และมีสรรพคุณช่วยให้หลับสบาย ส่วนชงโคหรือที่คนท้องถิ่นภาคอีสานเรียกกันว่าดอกผักเสี้ยว มีทั้งสีชมพูและขาว ส่วนใบนิยมนำมาทำแกง ส่วนดอกใช้ชุบแป้งทอด หรือยำก็อร่อย มีสรรพคุณช่วยถอนพิษไข้ได้ดี ดอกชมพูต่อมาเราขอนำเสนอบัวหลวง แต่ต้องเป็นสายพันธุ์ย่อยบัวแหลมเท่านั้นนะคะ ถึงจะกินอร่อย เพราะมีรสฝาดอมเปรี้ยวนิดๆ เหมาะใช้ในจานยำ แถมยังช่วยลดอาการอ่อนเพลียได้ด้วยค่ะ
KRUA.CO Podcast เพราะอาหารไม่ใช่เรื่องเล็ก